คนไม่มีเงินก็ไม่มีโอกาสเรียนไม่มีเวลาก็ไม่มีโอกาสเรียนของเราเน้นสร้างผลงานมากกว่าสร้างตัวนักเรียน สวัสดีครับ มีครับมีเยอะมากวันนี้ list มาเยอะมากครับ เอาปัญหานี่เริ่มจากผมเริ่มจากปัญหาของตัวผมเองที่ผมเจอกันมาก่อนนะครับ ปัญหาแรกนะครับที่ผม list มาก็คือนักเรียนเรียนหนักเกินไปวันละ7 ถึง 8 ชั่วโมงหรือว่าถ้านับรวมๆเนี่ย1 ปีเรียน1,200 ชั่วโมงต่อปีซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่เรียนหนักที่สุดในโลกอ่ะมันทำให้พวกผมมาเครียดแล้วก็ไม่มีเวลาให้กับตัวเองยังมีการบ้านเยอะนู่นนี่นั่นแล้วก็ เวลาเราอยู่ในห้องเรียนมากๆเนี่ย มันก็ทำให้พวกผมอะเบื่อด้วยครับแล้วก็เรียนไม่รู้เรื่อง โดยที่บางทีนะครับ ผมอะคิดว่าการศึกษามันทำให้ดีกว่านี้ได้ด้วยการเราจะแยกวิชาออกเป็นสองแบบก็คือวิชาหลักกับวิชาเพิ่มวิชาเพิ่มอะผมคิดว่าถ้าเขาให้เลือกเรียนเองอะแล้วก็เอาไปใส่ในแบบใบวุฒิจบอะไรเงี้ยมันน่าจะดีกว่าฮะ แล้วก็เรื่องที่สองเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำในระบบการศึกษา เรื่องแรกก็คือการมีการเรียนพิเศษนอกเวลา คนไม่มีเงินก็ไม่มีโอกาสเรียนไม่มีเวลาก็ไม่มีโอกาสเรียน ซึ่งเด็กที่เรียนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เข้าที่ที่อยากเรียนที่ที่เรียนที่ที่มันดีๆอะครับที่ที่แบบ อยู่ในสภาพแวดล้อมดีๆโรงเรียนดังๆได้ตามที่เขาอยากได้เรียน ซึ่งเนี่ยครับคือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างที่สองก็คือขาดแคลนเทคโนโลยีแล้วก็ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการศึกษาอันนี้นะครับเห็นชัดๆได้อย่างโรงเรียนใหญ่ๆกับโรงเรียนในชนบท คือมันแบบมันแตกต่างกันมากอะพี่แบบบางโรงเรียนคือไม่มีก็ไม่มีเลยบางโรงเรียนมีก็มีแบบ โหโคตรเยอะแล้วก็อย่างที่สามนะครับคือขาดแคลนบุคลากรครูข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญมากครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับอย่างคลิปของ ที่เขาขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปดูแบบโรงเรียนนี้เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างเขามีครูแค่คนเดียวกับนักเรียนแบบเป็นร้อยคนนะยังมีที่ที่ขาดแคลนคุณครูอยู่ครับ แล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่อง ภาระครูเป็นเรื่องของปัญหาที่คุณครูเจอนะครับอันนี้ผมได้ไปสอบถามกับคุณครูมาเองเลยคุณครูอ่ะบอกว่า ภาระของครูอ่ะมันเยอะมาก นอกจากภาระของการสอนนักเรียนแล้วอ่ะยังมีภาระอื่นๆอีกอย่างเช่นการประเมินต่างๆเนี่ยเขาอ่ะจะให้แบบมีการประเมินเป็นรายอาทิตย์หรือเป็นรายเดือนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับว่าให้ประเมินเรื่องของเรื่องต่างๆซึ่งมันอ่ะทำให้คุณครูอ่ะไม่มีเวลามาโฟกัสกับการสอนนักเรียนครับ แล้วคุณครูก็พูดว่า คุณครูที่ผมไปถามมาคุณครูก็พูดว่าระบบของเราเน้นสร้างผลงานมากกว่าสร้างตัวนักเรียนแล้วผมชอบมากคำนี้เขาบอกว่าแบบโรงเรียนของเราหลายๆโรงเรียนเนี่ยนะครับมักที่จะเน้นสร้างผลงานมากกว่าสร้างนักเรียนให้เป็นนักเรียนที่ดี ปัญหาที่ผม list มาก็มีประมาณนี้ครับพี่ ผมมองว่าระบบการศึกษาของไทยเนี่ยไม่เข้าใจเด็กไม่เข้าใจครู แล้วก็ไม่ได้ให้ความอิสระทางการศึกษามากพอครับ ซึ่งมันทำให้ ระบบการศึกษาเนี่ยมันแย่แย่ลงแย่ลงทุกวันฮะก็อย่างที่น้องน้อง น้อง น้อง
น้อยหน่า
ใช่ครับน้องน้อยหนาพูดนะครับว่าแบบเออมันแบบมันแย่ แล้วก็มีอย่างเรื่องของที่น้องนัดพูดว่าแบบระบบการศึกษามันไม่ได้ มัน มัน ว่าเราแต่ละคนนะครับมันเกิดมาไม่เหมือนกันอะไรมันก็ไม่เหมือนกันมันก็ควรจะแตกต่างกันหรือเปล่า ฝากไปแค่นี้ครับ ให้7คะแนนครับเพราะว่าระบบการศึกษาไทยมันยังล้าหลังอยู่จะผ่านมา30ปีแล้ว ผมยังพูดเรื่องเก่าๆพูดเรื่องตอนเนี้ยแล้วคุณป้ายังเข้าใจอยู่เลยครับผมคิดว่ามันไม่มีการพัฒนาอะไรเลยอะให้7พออะ มากกว่า0นิดนึง